สวัสดีค่ะ เอมมี่นะคะ กนิกากลางคำค่ะ ปัจจุบันทำอาชีพรับราชการค่ะ อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าอาชีพราชการเป็นอาชีพที่มีความมั่นคงค่ะ แต่ว่าเราไม่สามารถรวยได้นะคะ จากอาชีพนี้แน่ๆค่ะ เป็นอาชีพที่ดีค่ะ เพราะว่าเป็นอาชีพที่อย่างที่บอกไปแล้วว่าเป็นน้ำซึมบ่อทรายค่ะ มีรายได้เพิ่มขึ้นทุกปีนะคะ ปีละสองครั้งค่ะสำหรับอาชีพราชการนะคะ แต่ถามว่าตอบโจทย์ชีวิตไหม ต้องบอกเลยว่าไม่ได้ตอบโจทย์กับชีวิตเราเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าเอมมี่ยังเป็นคนหนึ่งที่อยากจะจับจ่ายใช้สอยแบบสะดวกมือค่ะ หยิบจับสินค้า หยิบจับของที่เราอยากได้ทำโดยที่เราไม่ต้องคิดค่ะ นั่นหมายความว่ายังไง เอมมี่อยากจะได้สินค้าหนึ่งชิ้น เอมมี่สามารถหยิบแล้วจ่ายตังค์ได้เลย ไม่ต้องมานั่งคิดค่ะว่า เฮ้ย ฉันต้องประหยัดเงินก่อนนะ ฉันจะต้องเก็บเงินก่อนนะ อยากได้แบบนี้ค่ะ โมเมนต์ชีวิต เอมมี่เลยเลือกที่จะมองหาโอกาสในการทำให้ตัวเองมีรายได้เพิ่มขึ้นตลอดเวลาค่ะ ไม่ได้หยุดนะคะ โดยเอมมี่ก็ทำในหลากหลายอาชีพค่ะ เอมมี่ใช้เวลาว่างนะคะ ในการทำงานหลายๆอย่าง แต่ว่าในการทำงานหลายๆอย่าง บางอย่างไม่ได้ตอบโจทย์กับชีวิตเราจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นต้องกลับมาคิดค่ะว่า เอ๊ะ เอมมี่จะหางานอะไรทำ เพื่อที่ให้ตัวเองตอบโจทย์ชีวิตได้ง่ายขึ้นนะคะ และเมื่อสองปีที่แล้วค่ะ เอมมี่ได้เข้าไปสู่การทำงานในรูปแบบของออนไลน์ ซึ่งในยุคนี้ค่ะ ใครๆก็รู้จักเนาะในส่วนของงานออนไลน์ เอมมี่เริ่มรู้จักการทำงานออนไลน์จากการขายสินค้าอยู่ตัวหนึ่งค่ะ เอมมี่ต้องเริ่มจากการเปิดบิลก่อนเนาะ เพราะว่าเป็นงานออนไลน์ เอมมี่เปิดบิลปุ๊บก็จะมีการสต็อกสินค้า นั่นก็คือจะได้สินค้ามาสิบชิ้นในการเปิดบิลค่ะ เอมมี่สามารถขายสินค้าในวันนั้นได้ภายในหนึ่งวันค่ะ สำหรับการขายออนไลน์ครั้งแรกในชีวิตนะคะ เราเริ่มรู้สึกว่า เออ สนุกแฮะ เราอยากมีรายได้แบบนี้ เพราะว่าเราสต็อกสินค้ามาสิบชิ้น เราจะได้ราคาต้นทุนมา และเราก็จะขายออกไปเพื่อได้เงิน ซึ่งเป็นสิ่งที่เราคิดว่าเราต้องการแบบนี้นะคะ และก็เริ่มมีการสต็อกสินค้าเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ จากสิบ เอมมี่สต็อกกระโดดไปเป็นหนึ่งร้อยนะคะ เพราะว่าเราอยากได้รายได้เยอะขึ้นไง เราจะต้องสต็อกสินค้ามากขึ้น และก็ขายสินค้ามากขึ้น เอมมี่ก็ใช้วิธีการพูดค่ะ บอกต่อนั่นเองค่ะว่า เออ ฉันใช้อันนี้แล้วดีนะ สนใจไหมนู่นนี่นั่นนะคะ รู้ไหมว่าใช้ระยะเวลาแค่สองเดือนค่ะ เอมมี่ขายสินค้าชนิดนั้นได้ไปสี่ร้อยชิ้นค่ะ เอมมี่รับแหวนทองเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ มาสี่วงค่ะ ภายในระยะเวลาแค่สองเดือนนะคะ เราเริ่มรู้สึกว่า เออ การขายสินค้าออนไลน์มันง่ายเนาะ เราชอบค่ะ เราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีแต่กลับมาคิดอีกทีนึงนะคะว่าเอมมี่จะต้องมีการสต็อกสินค้าไปเรื่อยๆค่ะและเอมมี่จะต้องสต็อกมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อที่จะทำให้ต้นทุนของเอมมี่ถูกลงลงไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่าในการทำธุรกิจชิ้นนั้นเผอิญว่าผู้บริหารเขาไม่ให้เราสต็อกสินค้าเพิ่มมากขึ้นเขาจะให้เราอยู่ใน rate เดิมค่ะซึ่งเอมมี่ก็มองแล้วว่าไม่ตอบโจทย์กับเอมมี่ละเนาะแล้วก็รู้สึกว่าเออทำไมผู้บริหารมีวิสัยทัศน์แคบจังเลยที่ไม่ยอมให้เราที่จะต้องการในการสต็อกสินค้าเพิ่มมากขึ้นให้เราสต็อกสินค้ามากขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แปลกเอมมี่ก็เลยเริ่มรู้สึกถอยออกมาว่าเราเริ่มรู้สึกว่าเราจะไม่ใช่ละเราไม่ถูกใจกับผู้บริหารแบบนี้แล้วนะคะและแล้ววันหนึ่งค่ะก็มีพี่คนนึงเนาะให้ความรู้กับเอมมี่มาบอกว่าเอมมี่เอมมี่พี่อยากให้เอมมี่ดูธุรกิจอยู่ธุรกิจตัวหนึ่งนะคะซึ่งเป็นธุรกิจเครือข่ายค่ะโอ้โหค่ะรู้ไหมว่าคำว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยยังก้องอยู่ในหูอยู่เลยค่ะและเราต้องบอกว่าเราเป็นคนหนึ่งที่เคยผ่านธุรกิจเครือข่ายมาค่ะและเราไม่ happy กับธุรกิจนี้เลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราทำแล้วไม่ตอบโจทย์กับชีวิตเราเลยค่ะรายได้ไม่ไม่ไม่พอรายได้ไม่ถูกใจเราเลยว่ารายได้ ไม่ได้กับเราแน่นอนเราทำแล้วมันไม่ตอบโจทย์ เพราะว่าเราลองแล้วนะคะแต่จริงๆแล้วเอมมี่ต้องย้อนกลับไปถึงตัวเองทีนึงค่ะว่าเอ๊ะทำไมที่เราไม่ชอบเครือข่ายเพราะอะไรเอมมี่ไม่ชอบเครือข่ายตรงที่ว่าเราทำงานอยู่ข้างล่างใต้สายงานนะคะและเราต้องทำงานคนเดียวค่ะอาจจะมีทีมงานแค่หนึ่งหรือสองคนเท่านั้นที่มาช่วยดูแลเรานะคะนั่นก็คือ upline นั่นเองที่จะเป็นคนมาดูแลเราซึ่งก็เป็นหนึ่งหรือสองคนเท่านั้นเองนะคะและหลังจากการทำงานในรูปแบบเครือข่ายแบบเดิมๆต้องมีการสต็อกของค่ะต้องมีการสต็อกสินค้าและต้องมีการไปเดินขายของค่ะโอ้โห อันนี้แหละเป็นอะไรที่ต้องบอกว่ามันฝังลึกอยู่ในจิตใจมากค่ะไม่ชอบจริงๆไม่ชอบเครือข่ายแล้วไม่เอาแล้วใครชวนทำเครือข่ายไม่เอาแล้วจริงๆค่ะไม่เอาจริงๆและก็มีพี่คนนี้แหละที่เขามาแนะนำว่าเฮ้ยเอมมี่พี่อะ อยากให้หนูมาดูธุรกิจนี้ซึ่งเป็นของพี่ก้องเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านรู้ไหมเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านเราเป็นแฟนคลับพี่ก้องอยู่เราติดตามรายการนี้อยู่เรารู้สึกว่าเออน่าสนใจผู้บริหารผ่านละแต่ติดตรงที่เป็นงานเครือข่ายค่ะเอมมี่ใช้เวลาดูข้อมูลนะอยู่สองเดือนค่ะถึงตัดสินใจเข้ามาร่วมกับธุรกิจนี้ต้องบอกว่าธุรกิจนี้ดียังไงธุรกิจนี้แตกต่างจากธุรกิจเครือข่ายในรูปแบบเดิมๆยังไงเอมมี่จะบอกให้ฟังนะว่าที่นี่แตกต่างจริงๆแตกต่างจากที่เดิมมากๆจริงๆแตกต่างจากที่เดิมเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วจริงๆนะคะแตกต่างแบบ ต้องบอกว่า สิ้นเชิงเลยทีเดียวนะคะ อะไรที่เราเคยเจอที่นู่น เราจะไม่เจออีกเลยนะคะ เราจะเจออะไรที่ต้องบอกว่าว้าวมากๆในแต่ละอย่างที่เราเจอที่นี่นะคะ ธุรกิจนี้ชื่อว่าธุรกิจอินดีมค่ะ ผู้บริหารหลักนะคะ ก็คือพี่ก้องอัครรัตน์นิติพลนะคะ หรือว่าพี่ก้องอายุน้อยร้อยล้านของเรานั่นเองนะคะ การที่เราเป็นแฟนคลับพี่ก้องอ่ะ เรารู้สึกอยู่แล้วว่าเราแฮปปี้กับการได้ทำงานร่วมกับผู้บริหารที่เก่งแบบนี้นะคะ และที่สำคัญในทีมงานผู้บริหารไม่ได้มีพี่ก้องเพียงคนเดียวนะคะ ยังมีผู้บริหารร่วมอีกสี่ท่าน ซึ่งแต่ละท่านมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านค่ะ มีความแตกต่างกันไป มีความถนัดกันแต่ละคนแต่ละด้านแตกต่างกันไป ตรงนี้แหละค่ะ ที่ตอบโจทย์เพิ่มพลังให้กับเราอีกว่าผู้บริหารทั้งห้าท่านนะคะ เป็นผู้ที่มีไฟ มีวิสัยทัศน์ที่กว้างขวางมาก มีวิสัยทัศน์ที่ก้าวหน้าต้องบอกแบบนี้ นี่คือทีมงานผู้บริหารที่ทำให้เรามั่นใจในระดับหนึ่งนะคะ และที่สำคัญจะขาดไม่ได้เลยที่แตกต่างจากที่อื่น ที่นี่มีทีมงานค่ะ มีทีมโค้ชค่ะ ที่ดูแลเรานะคะ ดูแลเราแบบจริงจังจริงใจ และสอนทุกกระบวนการทำงานเลยจริงๆ ต้องบอกว่าจับมือทำงานเลยก็ว่าได้ค่ะที่นี่นะคะ และต้องบอกว่าดูเป็นครอบครัวแบบจริงจังมากนะคะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะการทำงานที่นี่ข้ามสายงานกันได้ พี่ๆจากสายงานอื่นๆเข้ามาสอนงานเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นโค้ชระดับเงินล้านเงินแสนนะคะ ลงมาดูแลเราเองหมดเลยค่ะ ลงมาสอนลงมาพูดลงมาคุย ต้องบอกว่าที่เดิมนะ กว่าเราจะได้สัมผัสมนุษย์เงินล้านเงินแสนเนี่ยเราจะเห็นเขาไกลๆเท่านั้นจากบนเวทีเท่านั้นที่ไกลลิบๆนะคะ เราแทบจะไม่สามารถเข้าไปใกล้เขาได้เลยค่ะ แต่ที่นี่แตกต่างนั่นก็คือว่าเราสามารถจับต้องต้องบอกแบบนี้ เราสามารถจับต้องผู้บริหาร จับต้องทีมงาน ทีมโค้ช ทีมผู้นำระดับบนๆ เราสามารถจับต้องได้จริงๆค่ะที่นี่ และทุกคนก็พร้อมที่จะช่วยเราจริงๆ ต้องบอกว่าพร้อมช่วยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ว่าได้และที่สำคัญที่นี่ทำงานง่ายค่ะ ทำงานเป็นระบบ มีระบบรองรับที่ดีค่ะ ใช้มือถือแค่เครื่องเดียวนะคะ ในการทำงานค่ะ มีระบบกลางคอยดูแลคอยช่วยเหลือเราอาทิตย์ละสองวันค่ะ และที่สำคัญคือระบบการทำงานที่นี่ง่ายใช้หลัก หนึ่ง สอง สาม การทำงานใช้แค่สามข้อนี้เท่านั้นนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่า หรือมนุษย์เงินล้านมนุษย์เงินแสน ก็ใช้หลักการเดียวกันค่ะ นั่นก็คือ หนึ่ง สอง สาม เท่านั้นนะคะ และที่สำคัญที่นี่ต้องบอกว่ามีช่องทางการรับรายได้ที่มากมายจริงๆ มากมายจนแบบว่าคุณทำอันไหนได้คุณทำคุณจะสามารถรับรายได้ตรงนั้นได้ทั้งหมดเลยค่ะ คุณถนัดแบบไหนทำแบบนั้น ถนัดช็อปคุณช็อปค่ะ คุณก็ได้ตังค์ด้วย ถนัดแชร์ คุณก็แชร์ค่ะ ได้ตังค์ด้วย ถนัดใช้คุณก็ใช้ค่ะ ช็อปใช้แชร์ คุณถนัดแบบไหนทำแบบนั้น หรือว่าคุณถนัดทั้งสามแบบ คุณก็จะสามารถรับรายได้ทุกช่องทางกับที่นี่ได้เลยนะคะ ที่อินดีมนั่นเองค่ะ แต่จะบอกกับทุกคนนะคะว่าณตอนนี้วิกฤตโควิดแบบนี้ รู้ไหมคะว่าเราทำให้เรารู้นะคะ อยู่อย่างหนึ่งค่ะ นั่นก็คือความแน่นอนของชีวิตค่ะ ความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอนนั่นเองค่ะนะคะ กับยุคนี้ เพราะว่าโรงงานหลายๆโรงงาน ปิดตัวลง บริษัทยักษ์ใหญ่หลายๆบริษัทปิดตัวลง ปิดตัวลงแบบงงๆค่ะ ไม่คาดคิด ไม่คาดฝันว่าบริษัทนั้นๆจะปิดตัวลง และทำให้เกิดคนตกงานกันมากมายเกลื่อนเกลื่อนประเทศไทยเลยแบบนั้นก็ว่าได้นะคะ และรู้ไหมว่าทำไมการมองธุรกิจเครือข่ายหรือว่า network เนี่ยเป็นอะไรที่เราจะต้องกลับมามองแล้วล่ะค่ะ ว่าการทำงาน เน็ตเวิร์ก การทำงานในรูปแบบของเครือข่ายเนี่ยมีข้อดีอะไรบ้าง เอมมี่จะชี้แจงข้อดีของ network ให้ฟังนะ แล้วทุกท่านลองพิจารณาดูนะคะว่าการทำงานธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมีข้อดียังไงนะคะ หนึ่ง นั่นก็คือลงทุนน้อยมากๆค่ะ แต่ว่ากำไรมหาศาลค่ะ ที่นี่นะคะ ลงทุนครั้งเดียวจบค่ะ และกำไรอยู่ที่บอกว่ามหาศาลยังไง มหาศาลตรงที่ว่าเขาไม่มีเพดานกำหนดรายได้สูงสุดไงคะ ที่นี่คือทำเท่าไหร่คุณได้เท่านั้น นี่คือข้อดีของ network และไม่มีนายจ้าง ไม่มีลูกจ้าง ตัวคุณเองเท่านั้นที่เป็นคนกำหนดรายได้จากตัวคุณเองล้วนๆเลยค่ะ และที่สำคัญทำที่ไหนก็ได้ค่ะ ไม่ต้องมีประสบการณ์ในการทำงานมาก่อนนะคะ คุณสามารถมาเริ่มงานที่นี่ได้ ไม่ต้องมีความรู้ ไม่ต้องเรียนจบสูงๆนะคะ คุณไม่มีความรู้เลย คุณจบป สี่ คุณจบป หก คุณจบชั้นไหนก็ได้ คุณก็สามารถมาทำงานกับเราได้นะคะ และที่สำคัญคือคุณไม่จำเป็นต้องสร้างตึกสร้างอาคารสร้างบริษัท คุณไม่ต้องเอาเงินเป็นแสนแสนล้านล้านมาจัดตั้งบริษัทนะคะ คุณไม่ต้องเสียค่าเช่าตึก คุณไม่ต้องเสียค่าพนักงาน ไม่ต้องเสียค่าน้ำค่าไฟ ไม่ต้องเสียเวลาในการสร้างแบรนด์ค่ะ เพราะแบรนด์จะเป็นตัวคุณเองที่เป็นคนทำแบรนด์นี้ขึ้นมา ด้วยตัวของคุณเอง แต่ไม่ต้องใช้การสร้างขึ้นมานะคะ และจะมีหลายๆคนสร้างแบรนด์ต่อจากคุณโดยไม่รู้ตัวค่ะ จะเป็นการทำแบรนด์แบบต่อเนื่องสืบเนื่องกันไปนะคะ และที่สำคัญการทำงานที่นี่ใช้เวลาแค่ ส องถึงสี่ ชั่วโมงต่อวันเท่านั้นค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าการทำงานเครือข่ายไม่กระทบกับงานประจำแน่นอนนะคะ เหมือนกับที่เอมมี่ทำอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าคุณจะยอมแลกเวลาเท่าไหร่เพื่อที่คุณจะทำงานให้ประสบผลสำเร็จ อยู่ที่คุณจะยอมจ่ายเวลาแบบไหน จ่ายเวลาให้กับงานนี้แบบสม่ำเสมอ และทำอย่างถูกวิธี คุณก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้จากการทำงานเครือข่ายและการทำงานที่อินดีมค่ะ ขอบคุณค่ะ